สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกนายนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมช่างเล็กนะครับ ครับวันนี้ มี เอฟ ซี ส่งกล่องเอส่งกล่องมานะครับ ไม่ใช่กล่องนะครับ เป็นจานจ่ายนะครับจานจ่าย จานจ่ายตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องคาบูนะครับ เครื่องคาบูไม่เคยทำให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันทีเนี่ยสภาพใหม่นะยังใหม่เลยฮะ เขาบอกว่าใส่ไปแล้วใช้ไม่ได้นะวิ่งวิ่งไปดับดับติดติดดับดับติดติดนะครับ ติดดับดับดับอะไรประมาณนั้นก็ว่าไปนะครับจานจ่ายเครื่องคาบูนั้นไม่มีอะไรมากมายครับ มีไฟเข้าไปเส้นเดียวนะ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นวัดรอบเท่านั้นเองครับ หลักๆเขาใช้ข้างในตัวหมดเลยนะครับ เป็นสัญญาณเอ่อเอ่อตัว เอ็น อี สั่งเข้าไปที่ ตัว power เลยนะครับ ตัว power หรือตัว ไอ ซี module นะครับ ตัวนี้ ไอ ซี module จะคนละตัวกันนะครับ รับสัญญาณคนละแบบนะครับ แต่รุ่นมาใช้กันไม่ได้ แต่ว่าตัวคอยใช้กันได้นะครับ คอยใช้กันได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ครับการจ่ายเห็นไหมครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นกัน สมัยก่อนนี่ก็เป็นพวกแปะยิ้มพวกอะไรนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็เป็นไอตัวนี้ก็เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์นะครับ กันกวนนะครับ พวกนี้กันกวนนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ติดนะครับ บางคนบอกไม่ใส่ติดไหมติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เหมือนตัวทองขาวนะครับ ทองขาวไม่ได้ แต่รุ่นนี้ไม่ใส่ติดนะครับ ตัวนี้เขากันกวนกันวิทนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าสายเอาก็จะมีเนี่ย pin out ก็จะมีแค่สองเส้นนะครับ สังเกตไหมฮะนี่ สีขาวนี่จะเป็นไฟนะครับ ไอ้สีอีกเส้นหนึ่งไม่ใช้ก็ได้ใช้เส้นเดียวยังได้เลยนะครับ ใช้เส้นเดียวยังได้เลยนะเส้นนี้ไม่ใช้ยังได้เลย อีกเส้นหนึ่งสีน้ำตาลนี่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ใช้แค่เส้นขาวเส้นเดียวก็ได้ ขาวนี่เป็นไฟเข้านะครับ สวิตช์กุญแจมา สวิตช์กุญแจมาปั๊บแค่หมุนจานจ่ายนี่ไฟก็ออกแล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะง่ายนิดนึง เพราะว่าเขาทำกระบวนการให้อยู่ในนี้หมดเลย รุ่นนี้เขาจะไม่มีกล่อง อี ซี ยู นะครับ ไม่มีกล่อง อี ซี ยู แล้วก็จะมี vacuum นะครับ vacuum กัมมนา ตัวนี้ทำมาที่ ลมดูดนะครับ ลมดูดเพื่อปรับไฟอ่อนไฟแก่นะข้างในก็จะมีตัวโยก โยกปรับตัวสัญญาณ เอ็น อี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในก็เป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า ใส่ไปแล้วสตาร์ทติดดับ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 จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากมายฮะคุณตอนที่ตอนที่ไม่ติดลองลองดูสตาร์ทดูว่ามีไฟออกไหม มีไฟออกไหม ถ้ามีไฟเข้านี่แล้วไฟไม่ออกก็เสียอยู่ข้างในเนี่ย มีแค่นั้นแหละครับ นะครับ การเช็คแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเช็คตัวโมดูลก็เช็คได้นะครับ ตัว ไอ ซี หรือว่าตัว power step นั่นเองก็ใช้ได้ ตัวนี้ก็เป็นฝากะลา ถ้าไฟมาออกถึงคอยแล้วนะครับ คอยไฟสูงออกแล้ว ถ้าไม่ออกมาตรงสี่รูนี่ฮะ ตรงตามโรเตอร์นี่ไม่ออกก็เปลี่ยนพวกหัวนกกระจอกโรเตอร์อะไรพวกนี้ฝากะลาแค่นั้นแหละครับ หลักๆพื้นๆก็มีประมาณนี้นะครับ ครับก็เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นกันจริงใส่กันได้นะครับ บางคนกล่องเสีย เพื่อนๆที่กล่องเสียนะครับ กล่องเสียใช้ระบบแก๊สนะครับ ระบบแก๊สเป็นระบบมิกเซอร์นะครับ ระบบมิกเซอร์ไม่ใช้หัวฉีดนะ ถ้าใช้หัวฉีดต้องใช้กล่อง อี ซี ยู แต่ถ้าเป็นคนไหนที่ใช้ระบบแก๊สเป็นระบบมิกเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องพวก ซี เอ อะไรพวกนี้นะครับ ใส่ยัดเข้าไปได้เลยครับ ไฟออกแน่นอนนะ พอไฟออกปั๊บ คุณก็เอาระบบแก๊สใช้แก๊สได้เลยครับ ระบบดูดไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับ มิกเซอร์ก็ไฟออกหัวเทียนแน่นอนครับ หมุนแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเรื่อง แล้วก็ไม่เรื่องมากด้วยนะครับ รุ่นนี้เก่าๆนะครับ ก็ปรับไฟอ่อนไฟแก่ก็ใช้หมุนเอานะครับ หมุนนิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าแต่ว่าที่เครื่องติดเดินเบา อ่า vacuum ตัวนี้จะมีต้องมีแรงดูดนะครับ พอดูเขาจะไปยกกำมะนาให้ให้ให้ไฟนั้นอ่อนหรือแก่ก็ว่ากันไปอีกทีนะ ดังนั้นก็ต้องดูกันนะครับ ว่าอาการเขาเสียเสียอะไรได้บ้างนะครับ ประมาณนั้น จริงเช็คไม่ยากนะครับเดี๋ยววิธีการ เช็คไฟเช็คยังไงเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับอ่ะมาดูกันเดี๋ยวผมมาเปิดปรับหน้ากล้องก่อนนะครับแล้วมาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับตัวนี้ง่ายๆไม่เคยทำให้ดูกันแต่ก็ลองมาดูกันนะจะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับบางคนบอกเอ๊ะกล่องเสียไม่ได้ทำไงเนี่ยแปลงไปเลยนะถ้าใช้แก๊สนะครับถ้าใช้แก๊สระบบดูดนะครับถ้าบางคนบอกจานจ่ายไอ้กล่องเสียไม่รู้จะหาที่ไหนไปซื้อจานจ่ายในเครื่องคาบูเนี่ยมาใส่ได้เลยครับ สี่ เอ ห้า เอ อะไรใส่ได้เลยเสียบปั๊บนะฮะ ก็สามารถใช้แก๊สได้ไม่ต้องกังวลนะใช้ไฟเส้นเดียวง่ายๆครับไม่มีอะไรมากมายกล่องกล่องไม่ต้องสนใจมันกว้างเข้าป่าไปเลย <laughs> ใช้ตัวนี้เดียวก็พอแล้วง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง พวกจานจ่ายแปะยิ้มอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับ โคโรล่าตัวเก่านะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นจานจ่ายธรรมดาไม่มีกล่องนะครับตัวนี้ไร้กล่องนะครับตัวนี้ไร้กล่องไม่มีกล่อง ตัวนี้แค่ ไฟเข้าไปเขาก็ทำงานได้แล้วนะครับ มีไฟเข้าไปเส้นหนึ่งสังเกตไหมสายจะมีสองเส้นนะครับตัวนี้สายจะมีสองเส้นนะครับ นี่นะครับ จะมีไฟเข้าเส้นหนึ่งนะครับนะครับตัวนี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมายนะ ตัวนี้จะมีคอยอยู่ในข้างในเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับเปิดมาก็ไม่มีอะไรมากมายแค่นี้นะครับแค่นี้เองอันนี้เป็นไว้กั้มนะครับไว้กั้มหรือว่ากำมนานะครับกำมนาไว้สำหรับดึง ครับตัวนี้ก็เป็นจานจ่ายคาบูนะครับคาบูเรเตอร์นะครับคาบูเรเตอร์จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากมายนะครับเขาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทติดดับติดดับนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่มีอะไรสามารถลองได้เลยนะไม่จริงไม่ต้องมาถึงมือผมก็ได้นะครับเพราะว่าหลักพื้นๆแค่มีไฟเข้าคอนเดนเซอร์นี่ก็ไม่จำเป็นนะครับไม่ใส่ยังได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับคอนเดนเซอร์ตัวนี้กันกวนเฉยๆนะครับกันกวนนะครับ กันกวนก็ไม่มีอะไรมากมายนะตัวนี้ก็เป็นต่อ อาร์ พี เอ็ม เข้าไปที่ ไมล์วัดรอบเท่านั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรประมาณคอยนี่ก็ ปกติทั่วไปฮะคอยรุ่นหัวชงหัวฉีดก็ใช้กันได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็ใช้กับหัวฉีดก็ได้อะไรก็ได้รุ่นหัวฉีดรุ่นใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นจานจ่ายก็ทำมาสำหรับเครื่องคาบูนะเขาบอกเปลี่ยนมาแล้วสตาร์ทติดติดระดับติดระดับ เกิดจากอะไรก็ต้องดูฮะต้องดูกันนะครับหลักพื้นๆมันนะครับหลักพื้นๆมันก็มีแค่เซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับทำหน้าที่เหมือน ซี ดี ไอ ครับตัวนี้นะครับก็จ่ายตามพันวัดรอบตรงนี้นะครับก็ประมาณนั้นนะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากส่วนในตัวนี้เป็นชุดกัมมนาเขาเรียกชุดกัมมนานะครับบอกมีไว้ทำอะไรครับสำหรับว่าเวลาเครื่องเดินเบานะครับเครื่องเดินเบาจะมีไว้ค้ำนะครับไว้ค้ำลมดูดตรงนี้นะครับลมดูดตรงนี้ดูดเพื่ออะไรให้ให้ตัวนี้โยกได้ตัวนี้ต้องโยกได้นะตัวนี้ล็อกไม่ได้นะครับบางคนไปล็อกล็อกไม่ได้นะตัวนี้ต้องโยกได้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้จะโยกได้เนี่ยเห็นไหมตัว ไอตัวตัวเนี้ยกัมมนาที่เอาไว้สำหรับดึงพวกนี้นะครับดูนะครับเนี่ยดึงเขาจะโยกย้ายได้นะครับโยกให้ไฟอ่อนแก่นะครับเขี้ยวตรงนี้จะถึงก่อนถึงช้าถึงเร็วอะไรประมาณนั้นเวลาเครื่องเบาปั๊บเขาจะทำงานเหมือนอ่าไฟเขาก็จะอ่าอ่อนขึ้นหรือแก่ลงอันนั้นขึ้นอยู่กับการปรับเขานะครับตัวนั้นนะครับเราต้องดูอีกทีนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพอเร่งเครื่องแล้วเนี่ยกัมมนาเขาจะคืนตัวนะครับแต่เดินเบากัมมนาเขาจะอ่าดูดอย่างนี้นะครับเดินเบากัมมนาจะดูดเบาๆอย่างนี้เวลาเครื่องติดไปเต็มที่แล้วนะครับมีแรงดูดแรงดูดจะน้อยลงก็ตัวนี้ก็จะคลายลงมาประมาณนั้นนะครับทำให้ไฟอ่อนหรือแก่ตามจังหวะรอบความเร็วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูให้นะว่ามันดูดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่ว่ามันจะดูดได้ไหมหาสายก่อนสายยางเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้กัมมนาลองดูดเข้าไปตัวนี้เป็นท่อดูดนะครับ เขาจะมีสองลมสองรูให้ดู เดี๋ยวผมลองเสียบเข้าไปก่อนนะครับเอาสายยางมาเสียบดู นี่ยางดูดนะครับตัวนี้ต้องขยับได้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดูดขยับได้เลยนะครับดูดแล้วขยับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าทำงานได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดปรับปรับเปลี่ยนไม่ได้ไฟเขาก็จะอยู่นิ่งนะครับไม่อ่อนไม่แก่อะไรประมาณนั้นคราวนั้นมีผลต่อการวิ่งนะครับมีผลต่อการวิ่งตัวนี้นะครับ เนี่ยขยับอย่างนี้เลยครับ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญว่าทำไมถึงดับนะครับทำไมถึงดับวิ่งวิ่งไปแล้วดับบ่อยๆตัวนี้นะครับตัวนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะครับรุ่นไหนก็แต่ต้องแน่นนะครับต้องแน่นต้องแน่นต้องแน่นแล้วก็ไม่หลวมก็แคกก็แคกนะครับนะครับ นี่นะ ต้องแน่นแน่เห็นไหมฮะเนี่ยขยับดูนี่รู้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เขาขันไม่แน่นมาจากโรงงานเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เขาขันมาไม่แน่นจากโรงงานมานะครับนี่จากโรงงานประกอบมาเขาขันไม่แน่นไอ้พวกเราก็ไม่ตรวจสอบให้ดีนะครับ ก็หลวมๆนะครับนะครับหลวมๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้เป็นโมดูลนะครับโมดูลแต่ว่าตัวนี้ไปใช้กับรุ่นฉีดไม่ได้นะครับคนละตัวกันนะสัญญาณคนละตัวกันนะสัญญาณพันคนละตัวกันนะครับ สัญญาณพันตัวนี้เขาออกจากนี่มานะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นระบบหัวฉีดเนี่ยออกจากตัวนี้ต้องไปแปลงเข้าเหมือนกันนะครับไปแปลงเข้ากล่อง อี ซี ยู นะครับเข้าเป็น ไอ จี ที ไอ จี ที ตัวนี้สัญญาณสองเส้นนี่นะครับเนี่ยขาวกับแดงเนี่ยนะครับขาวกับแดงนี้วิ่งไปไหนครับเขาจะวิ่งเข้ากล่อง อี ซี ยู ก่อนแล้วย้อนกลับมาที่นี่แต่ตัวนี้ไม่นะครับตัวนี้เขาวิ่งมานี่เลยนะครับวิ่งมาที่นี่เลยขั้วนี้เลยสองตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ไม่มี ไอ จี เอฟ ไอ อะไรครับตัวนี้สัญญาณเขาใช้ เอ็น อี คู่เลยครับ เอ็น อี บวกลบเข้าไปที่คู่นี้เลยครับ power ตัวนี้นะครับอันนั้นอย่าสับสนนะครับอันนั้นบางคนสั่งมาต้องสั่งให้ถูกด้วยนะครับเดี๋ยวไฟไม่ออกอีกเหมือนเดิมนะครับต้องดูด้วยนะครับเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยเจอเลยนะครับหลวมนะครับเดี๋ยวลองขันดูว่านั่นขันได้ไหมส่วนใหญ่จะไม่ได้แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วนะครับเนี่ย ตึงแล้วนะครับเนี่ย ตึงแล้วแสดงว่าน็อตเขายันอยู่นะครับน็อตเขายันอยู่นะเหมือนกันนะครับเขาขันไว้ยันเลยนะครับ ต้องลองขันดูให้แน่นได้แน่นได้ไหม ตึงแล้วนะครับไม่ตึงแล้วยังหลวมได้อยู่นะ ยังหลวมได้อยู่นะครับยังหลวมได้อยู่แสดงว่าเขาเอาน็อตตัวยาวมาใส่แน่เลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่ครับ แน่นเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเขาหลวมไว้นะครับเขาหลวมไว้อย่างนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้ววิ่งไปก็ดับอยู่แล้ว ตัวนี้เขาลงกาวต้องลงกาวต่อเนื่องนะครับดูทีเนี่ยขันได้น็อตนิดเดียวเองฮะเห็นไหมครับเนี่ย หัวเข้าไปหน่อยเดียวนะครับเนี่ยหัวนี่เข้าไปนิดเดียวนะครับ นะฮะ ไอ้ข้างในไม่พังมาแล้วเลยเนี่ย นี่นะครับ ไม่รู้เขาขันยังไงมาโอ้โหดูสิฮะเนี่ย ข้างในนี่เห็นไหมครับ ข้างใน รูตันหรือเปล่า เกลียวเสียแล้วมั้งเนี่ย ถึงไหมตัวนี้ น็อตยาวเกินไปนะครับใช้น็อตยาวเกินไปฮะขันไม่เข้าหรอกครับได้แค่นี้เองครับเนี่ยยันแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยยันแล้วนะครับน็อตเขายันแค่นี้เองครับขันไม่ทะลุนะครับไอ้ตัวนี้มันบางครับเสื้อมันบาง นะครับเสื้อบางอ่ะเดี๋ยวผมต้องจัดการหาน็อตมาเปลี่ยนใหม่ให้เขานะครับดูที่แค่นี้นะครับจุดเล็กๆแค่นี้ โอ้ยนะปัญหาพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ บางทีว่าไฟออกเราก็เช็คว่าไฟออกปกตินะ แล้วทำไมติดติดดับดับ นี่นะครับน็อตเขานะครับน็อตเขาใส่มายาวนะครับน็อตยาวพอสมควรนะครับน็อตยาวพอสมควร เห็นไหมครับนี่สองตัวนี้เขาใส่ไปได้เฉพาะหัวนะครับเกลียวเข้าไปได้เฉพาะหัวอย่างเดียว นะครับตัวเข้าไม่ถึงนะครับเข้าไม่ถึงก็คือลอยนั่นเองตัวลอยปั๊บตัวไอ ไอ ซี โมดูลตัวนี้จะไม่ถึงนะครับจะงอแงงงแงอย่างนี้เดี๋ยวผมลองดูนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ดูจานจ่ายตัวเก่านี่นะครับเดี๋ยวผมถอดไปให้ดูนะครับนี่น็อตตัวนี้นะตัวเดียวกันเห็นไหมฮะ เนี่ยยึดตัวเดียวกันนะเดี๋ยวดูน็อตเขานะครับเดี๋ยวดูน็อตเขานะครับ น็อตเขานะครับนี่เขาแน่นตึกเลยเห็นไหมครับไม่ขยับเลยนะครับ เนี่ยจะดูน็อตเขานะครับว่าตัวเท่ากันไหมเดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับ นี่นะครับ นี่น็อตเขาแค่นี้นะครับ ดูที่ว่าตัวเท่ากันไหมนี่นะครับนี่นะครับตัวเห็นไหมเห็นไหมครับว่าเท่ากันไหมครับนี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ ความต่างกันเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับ รัดความยาวต่างกันนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้มันเข้าไปมันไม่ถึงไงมันยันหัวก็ไม่เหมือนกันนะหัวมนก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม นี่อาศัยตัวนี้ก็น่าจะไม่สุดเหมือนกันนะ นี่มันสุดเหมือนกันนะครับเข้าไม่สุดเหมือนกันเนี่ยได้แค่นี้นะครับเนี่ยเหลือแหวนก็แคกก็แคกเลยนะยันแล้วนะครับนั่นแหละครับต้องดูนะครับต้องดูอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนน็อตให้เลย เปลี่ยนน็อตก่อนนะครับ อ่ะเอาน็อตของเราให้เขาไปเลยเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่ใจดีขนาดไหนดู ของเขาใส่ของเราของเราใส่ของเขาไปเลย เกี่ยวเสียหรือเปล่า นะครับ แน่นแล้วนะครับ แน่นเราต้องดูด้วยนะครับขยับได้ไหมนี่แน่นตึกเลยนะครับคราวนี้ ตัวนี้ต้องแน่นนะครับเคยบอกไว้หลายรอบแล้ว นี่แน่นนะครับ สนิทเลยนะครับตัวนี้สนิทเลยนะไม่งองแงกงองแงกกันนะครับแน่นตึกเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาลองอีกทีหนึ่ง ตัวสายไฟพวกนี้ต้องเก็บให้ดีนะเพราะเดี๋ยวกำมะนาเขาจะเลื่อนนะครับกำมะนาตัวนี้จะเลื่อนได้ถ้าเลื่อนไม่ดีไปโดนสายไฟขาดอีกเหมือนเดิมนะครับ ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเลื่อนได้นะครับนี่ นะครับนี่ แค่นี้ครับแค่นี้ นะครับ อันนี้แน่นแล้วนะครับปัญหาก็เกิดจากตรงนี้นะครับแน่นแล้ว นี่เอาไฟป้อนเข้าไปกาวก็ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เพ่เพ่เพ่เลยแพ่เนี่ยเนี่ย นี่นะครับ ถ้าไม่กลัวไฟดูดก็ใช้ไอ้นี่ปั่นก็ได้หลอดไฟก็ได้เหมือนกันนะครับใช้หลอดไฟลองก็ได้ เดี๋ยวผมลองถอดกันนะมันจะเอาหลอดไฟลอง ปิดไฟได้อย่างเดี๋ยวดูดมืออีกแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาสาย ตัว power module ออกก่อนนะ เราใช้หลอดไฟลองแทน แทนในนี่นะครับแทนคอยไม่คอยมันดูดมือเอานะครับ ก็เอาสายสีนี้นะครับเอาสายสีเหลืองเนี่ยนะครับออกมานะสีเหลืองนี่มันจะออกโมดูลจากมาทางนี้นะครับ อันนี้เราก็หาหลอดไฟก็ได้นะครับหลอดไฟ หลอดไฟที่ผมบอกครับ แล้วก็จับไฟนะจับจับแทนคอยเขาเลยนี่นะครับจับแทนคอยเขา จับนี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จับนี่ เนี่ยเข้าสองเส้นเนี่ยเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ดูดมือเลยครับไม่ต้องกลัวดูดนะครับอันนี้เราหมุนได้เลย นี่นะครับเห็นไหมว่าหมุนได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับนี่ หมุนก็จะแวบๆนะครับเห็นไหมเห็นไฟแวบๆไหมครับนี่ นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คอยออกนะครับแสดงว่าอย่างเงี้ยเราเช็คอะไรฮะเราเช็คโมดูลนะครับเช็ค ไอ ซี power นะครับ ว่าทำงานไม่ทำงานนะครับไม่ต้องไปลองคอยก็ได้ครับคอยเดี๋ยวไฟดูดถ้าไอตัวนี้มาแล้วมีไฟมีกาวมาอะไรปกติกระพริบได้ตามที่รอบที่เราหมุนเนี่ยจบครับจบนะครับแต่ถ้าใส่ไปที่คอยแล้วคอยไม่ออกก็เปลี่ยนคอยทิ้งได้เลยนะครับนี่นี่หลักการแค่นี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นของเครื่องพวกเครื่องคาบูนะครับเครื่องคาบู สี่ เอ ห้า เอ อะไรพวกนี้ครับแปะยิ้มอะไรพวกนี้นะครับดูดิ ง่ายๆนะครับหลักการก็มีประมาณนี้ มีแค่นี้นะครับเราไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มเติมอะไรไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยเหมือนเดิม จากนั้นทุกจุดต้องไล่ให้แน่นนะครับต้องให้แน่นนิดนึงนะครับดูว่าไม่ใช่หลวมขั้วหลวมอะไรพวกนี้บางทีจุดอันนี้ก็หลวมอีกโอ้เห็นไหม อันนี้ก็หลวมอีกนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่นนะครับโอ้ตายเลยครับ นี่ผมไม่มาไล่นี่จบเลยนะครับเนี่ย หลวมแน่นหมดหลวมหมดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ไล่แล้วนะครับไม่มีอย่างอื่นแล้วนะตามนี้นะครับ จบครับ ส่วนในตัว power เนี่ยไอตัว คอนเดนเซอร์ตัวนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ดีฮะตัวนี้มัน เขากันให้ไฟมันนิ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าส่งไปที่ไอตัวนี้เป็นตัว อาร์ พี เอ็ม ทยาวัดรอบนั่นนะครับก็ใส่นี้เข้าไปนะ จบแล้วนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับโอ้ดูเขาทำเนี่ย เนียนมากเลย <laughs> ผมไม่ได้ใส่ซีล ใส่ซีลเข้าไปก่อน โอลิงโอลิง จบแล้วก็ใส่เจ้าหัวโรเตอร์เข้าไป ตัวหัวโรเตอร์นี่มีปัญหาด้วยนะครับเขี้ยวล็อกไม่มีแล้วเขาเขี้ยวล็อกไม่มีปั๊บเนี่ยเวลาเขาใส่แล้วจะหมุนไปนะครับตัวโรเตอร์นี่นะครับมีปัญหานะครับก็เนี่ยเวลาใส่ปั๊บเขาจะหมุนได้รอบเลยนะเพราะนั้นเราใส่มันก็จะไม่ตรงล็อก ต้องดูด้วยนะครับตรงโรเตอร์นี้ก็เหมือนกัน ครับนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วหลักการวิเคราะห์ก็คล้ายๆกันหมดนะครับหลักการวิเคราะห์ก็คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจานจ่ายเป็นระบบหัวฉีดหรือว่าเป็นตัวคาบูเรเตอร์นะครับหลักการทำงานก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับอีกกันแต่ว่าสัญญาณ เอ็น อี นั้นวิ่งเข้าจานจ่ายก่อน นะครับหรือว่าวิ่งเข้าผ่านออกจากจานจ่ายไปวิ่งหากล่องนะครับรุ่นใหม่ๆนี่เขาไม่ใช้แล้วนะครับรุ่นใหม่ๆก็ใช้เป็นสัญญาณเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะแทนตัวเดียวกันจริงๆหลักการคล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ใช้สัญญาณวิ่งไปที่กล่อง อี ซี ยู จาก อี ซี ยู ก็ <coughs> วิ่งมา คอยจุดระเบิดมาเป็น ไอ จี ที ไปประมาณนั้นวิ่งเข้าเป็นสัญญาณ เอ็น อี ออกเป็น ไอ จี ที นะครับกลับเป็น ไอ จี เอฟ ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็ แต่หลักการวิเคราะห์ต้องต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะครับ วิ่งเป็นจานจ่ายระบบคาบูเรเตอร์นะครับรุ่นเก่าๆเนี่ย ปัญหาเขาลดปัญหาวุ่นวายฮะมันก็ง่ายดีเหมือนกัน มีแต่ไฟเส้นเดียวไฟก็ออกแล้ว ทำจังหวะให้เขาได้นะครับจังหวะก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับใส่ไม่ถูก อ่าใส่หัวนกกระจอกไม่ถูกอะไรไม่ถูกก็สตาร์ทไม่ติดหรือว่าสตาร์ทจุดระเบิดข้ามนั่นเองนะครับตีกลับอะไรพวกนั้นนะครับ ปึ้งปังเหมือนกันนะครับอ่ะยังไงก็คลิปนี้ก็เอาไปดูกันนะครับบางคนไม่เคยเห็นก็ไปดูกันนะครับ อาจจะเช็คกันไม่เป็นนะจานจ่ายพวกนี้ทำไมมีสองสายนะครับใช้ง่ายๆนะครับก็ต่อไฟเข้าไปเส้นหนึ่งอีกเส้นนึงเป็นวัดรอบไม่ต่อก็ได้นะครับคอนเดนเซอร์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น ตัว ไอ จี โมดูลอยู่แล้วนะครับโอเคก็ประกอบลงกล่องคืนเจ้าของอย่าลืมนะครับไปเปลี่ยนโรเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับโรเตอร์ไม่ค่อยดีอยู่นะ ตัวนี้โรเตอร์หลวมนะครับทำให้มีปัญหา จุดระเบิดไม่ตรงนะครับหรือว่าวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเหวี่ยงหลุดไปอีกว่าของอ่าต่างประเทศก็เป็นอย่างเงี้ยโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่างเล็กสวัสดีครับ